ครับสวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะครับผมวันนี้นะฮะ20 กุมภาพันธ์นะครับผมอยู่กับทั้งสองท่านนะครับเรานัดพูดคุยกันเร่งด่วนนิดนึงนะครับจากการติดตามกรณีของคุณวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นน้องชายของคุณสีตานันอยู่กับเราในวันนี้แล้วก็คุยกับอีกท่านหนึ่งก็คือคุณหน่อยพรเพ็ญคงขจรเกียรตินะครับจากมูลนิธิประสานวัฒนธรรมสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ดีค่ะ
ที่ต้องชวนพี่ๆสองท่านมาคุยวันนี้นะครับก็คือสืบเนื่องจากการประชุม UN นะครับซึ่ง เห็นว่ามีรายงานจากมูลนิธิประสานวัฒนธรรมนะครับว่าในวาระการพูดคุยของคณะกรรมการว่าด้วยการหายสาบสูญโดยถูกบังคับตามอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการหายสาบสูญองค์การสหประชาชาตินะครับได้มีการพิจารณาทบทวนสถานการณ์การบังคับบุคคลให้สูญหาย ในประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้มีการสอบถามตัวแทนของประเทศกัมพูชาในการประชุมครั้งนี้เกี่ยวกับการหายตัวไปของคุณวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็การบังคับให้สูญหายอีก3ราย โดยทั้งสองท่านก็คือเป็นสองท่านที่ติดตามกรณีนี้มาอย่างคุณเจนสิตานันท์ก็คือในฐานะพี่สาวแล้วก็คุณหน่อยพรเพ็ญก็คือในฐานะขององค์กรที่ติดตามสถานการณ์การถูกบังคับให้สูญหายแล้วก็การผลักดันพรบการป้องกันการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายในประเทศไทย ในช่วงที่ผ่านมานะครับจากการที่ติดตามการประชุม UN ครั้งนี้แล้วเห็นสถานการณ์ที่ตัวแทนกัมพูชาตอบกับที่ประชุมของ UN แล้วเป็นอย่างไรบ้างอาจจะเริ่มจาก ตัวพี่สาวก่อนก็ได้ครับพี่เจนนะครับในฐานะที่เป็นครอบครัวของผู้สูญหายครับพี่เจนเห็นสถานการณ์ทั้งหมดแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ พี่เจนเปิดไมค์รบกวนเปิดไมค์นิดนึงครับ
ค่ะ ก็หลังจาก
ครับ
ที่เราติดตามกันมา2วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่2ทีนี้ว่าทางมูลนิธิทางคุณพรเพ็ญแล้วก็ทางเราก็ได้ทราบว่าทางกัมพูชาค่ะเขายอมรับแล้ว นะคะว่าวันเฉลิมหายไปจากกัมพูชาจริง ก็คือเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจริง แต่เขาบอกว่า ไม่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐนะ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐเขาไม่ได้เป็นผู้กระทำ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ แค่นี้เราก็รู้แล้ว เขาควรจะพูดตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมาพูดจะ4ปีแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมันชี้ชัดอยู่แล้วว่า วันเฉลิมอยู่ที่กัมพูชาและหายไปจากกัมพูชาจริง นะคะ ก็ดีใจนะคะที่เขายอมรับกับUN นะคะ
แล้วดู คำตอบที่เราได้เห็นนะครับมันเป็นไปตามความคาดหวังของครอบครัวไหมครับ
ยัง ความคาดหวังของเราเราก็คืออยากรู้ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เขาบอกอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับวันเฉลิมมากกว่าที่สิ่งที่เขาตอบในวันนี้ เขาตอบว่าเกิดขึ้นจริงและก็ ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐเป็นผู้กระทำแค่นั้นแต่อย่างอื่นอะยังไม่ได้ตอบต้อง ถามคุณพรเพ็ญนะคะว่าหลังจากนี้ค่ะเราจะวางแผนยังไงแล้วก็เราจะทำยังไงกับสิ่งที่เขาตอบมาคำตอบที่เราได้มานะคะ
โอเคครับงั้นถามคุณพรเพ็ญเลยแล้วกันครับว่าอยากให้ช่วยเล่าด้วยถึงสังคมให้กระจ่างครับว่า สุดท้ายแล้วทางกัมพูชาเขาพูดอะไรกับทาง UN บ้างกับกรณีนี้เพราะเราติดตามมาหลายปีปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ 4แล้วใช่ไหมครับพี่หน่อย
4
ปีที่ 4แล้วก็ดู
ใช่ค่ะ
สี่ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างกับ ในฐานะที่เราติดตามเรื่องนี้มาครับ
ค่ะเดือนมิถุนาปี 2566 ก็จะครบ 4 ปีนะคะก็กรณีที่เกี่ยวข้องกับวันเฉลิมนะคะ
777
เหตุเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยเองเนี่ยเขาเรียกว่าเราไม่สามารถจะเอื้อมมือไปสืบสวนสอบสวนสิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาได้ในทันทีถูกไหมคะดังนั้นความรับผิดชอบของรัฐก็คือความรับผิดชอบของประเทศกัมพูชานี่แหละจะต้องสืบสวนสอบสวนให้ได้ความว่าวันเฉลิมถูกใครลักพาตัวไปจากคอนโดมิเนียมที่มีหลักฐานที่เชื่อได้ว่า เขาอยู่ที่นั่นจริงตั้งแต่หลังรัฐประหารปี 2557 นะคะ สิ่งที่เราพยายามจะให้ทางฝ่ายกัมพูชายืนยัน มาโดยตลอดก็คือการยอมรับว่าวันเฉลิมใช้ชีวิตและอยู่อาศัยและเดินทางเข้าออกประเทศ กัมพูชาไปประเทศต่างๆเนี่ย จริง และวันที่หายเนี่ยเป็นวันเฉลิมจริงๆแล้วก็หายไปในประเทศกัมพูชาจริงๆ จนบัดนี้ไม่ทราบชะตากรรมนะคะเราก็ใช้ความสามารถของญาติเพื่อนข้อมูลต่างๆเท่าที่เรามีอะค่ะได้ยื่นแล้วก็ส่งไปให้ทาง ระบบกลไกกระบวนการยุติธรรมทางอาญาของเขาแล้วตั้งแต่หลังเกิดเหตุไม่นานนะคะ สิ่งนั้นมันเป็นการสืบสวนสอบสวนชั้นต้น ตั้งแต่บัดนั้นนะคะเรายังไม่ได้รับคำตอบใดๆเลยและก็ไม่มีการสื่อสารกลับมาหาญาติ หรือ คุณเจนในฐานะผู้ที่ไปให้ถ้อยคำเป็นพยานเลยจนเราก็ทวงถามไปจนไม่อยากทวงถามแล้วเราก็ไม่มีศักยภาพในการทวงถามคือทนายความทางนู้นมันก็ไม่คล่องตัวเหมือนกับถ้าเกิดเหตุในเมืองไทยใช่ไหมคะเราก็ไม่ทราบมาเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจนแทบจะหมดความหวังไปแล้วว่าเอ๊ะคดีคงปิดไปแล้วนะคะแต่เราก็ยังมีความหวังกับกลไกระหว่างประเทศดังนั้นตลอดมาเนี่ยมันก็จะมีการซับมิตก็คือการส่งยื่นคำร้องไปที่หน่วยฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกลไกระหว่างประเทศ มันก็มีจังหวะค่ะที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ลงนามในอนุสัญญาหลายฉบับมาก นะคะเพราะว่าเขาผ่านขั้นตอนการเปลี่ยนผ่านจากสงครามมาเป็นประชาธิปไตยเนาะก็มีอนุสัญญาฉบับนี้ค่ะที่มันมีข้อบท จำเพาะเจาะจงว่าเป็นการตรวจตราว่าสถานการณ์ของแต่ละประเทศเนี่ยมีเรื่องการบังคับให้สูญหายหรือเปล่าแล้วถ้ามีเนี่ยคุณสืบสวนสอบสวนแบบไหน ตามคำร้องเรียนที่เขาได้เนี่ยมี4กรณีนะมีเรื่องของ เยาวชนชาวกัมพูชามีเรื่องวันเฉลิมมีเรื่องชาวนาที่ถูกจับแล้วก็มีเรื่องชาวตุรกีที่ถูกจับ อันนี้ทางคณะกรรมการก็บอกว่าเนี่ย2เคสน่ะ ทราบชะตากรรมแล้ว ก็คือชาวนาเนี่ยถูกจับแล้วปล่อยตัวแล้ว อีกเคสหนึ่งเป็นนักธุรกิจชาวตุรกีถูกจับเหมือนกันยอมรับนะแล้วก็ เขาพูดว่า รัฐบาลตุรกีทราบชะตากรรมของบุคคลของเขาตลอดเวลา ซึ่งแสดงว่าเป็นการจับกุมโดยความร่วมมือของประเทศกัมพูชากับประเทศตุรกี แล้วตอนนี้ ตัวคนคนนี้ไปปรากฏตัวอยู่ที่ตุรกีแล้ว มันก็เลยย้อนมาถึงเรื่องของวันเฉลิมว่า เขาก็ถูกถามเหมือนกันว่าแล้วกรณีวันเฉลิมเนี่ยได้สืบสวนสอบสวนไปถึงไหนคำตอบที่ได้ก็คือว่าการสืบสวนสอบสวนยังคง ดำเนินอยู่เท่ากับว่าอันที่หนึ่งเราสรุปได้ว่ามันยังไม่ปิดคดี คดีนี้ยังไม่ปิดคดีก็คือยังสามารถสืบสวนสอบสวนต่อได้ส่วนที่สองเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่การบังคับให้สูญหายตามอนุสัญญาฉบับนี้นะเพราะอนุสัญญาฉบับนี้จะดูที่การกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐของประเทศกัมพูชา ว่าไปทำอะไรหรือไม่ทำอะไรที่ไหน ข้อ เท็จจริงที่ปรากฏออกมาในวันนี้จริงๆแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่พี่เจนบอกอะค่ะเป็นข้อที่เท็จจริงที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนับตั้งแต่วันที่4มิถุนา เมื่อ3ปีกว่าที่แล้วนะคะ แต่มันก็มีความสำคัญนะคะเพราะการที่ประเทศกัมพูชาเป็นรัฐภาคีในอนุสัญญาฉบับนี้เขาจะต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนจนทราบชะตากรรม นะคะดังนั้นเราก็เชื่อมั่นว่ามันน่าจะเป็นจุดเกาะเกี่ยวที่ดีที่ทางญาติทางทนายความและเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชนนะคะจะเรียกร้องนะคะทั้งกับรัฐบาลกัมพูชาเองและรัฐบาลไทย เพราะวันเฉลิมเป็นคนไทย วันเฉลิมเป็นนักกิจกรรมชาวไทยที่เป็นลี้ภัยที่กัมพูชา รัฐบาลไทยเองก็มีหน้าที่ที่จะพาวันเฉลิมกลับบ้าน เหมือนกับที่พาผู้ลี้ภัยหนึ่งคนกลับบ้านมาได้การพาผู้ลี้ภัยคนอื่นทางการเมืองกลับมาบ้านก็น่าจะเป็นหน้าที่ของรัฐบาลไทยด้วยเช่นกัน นะคะดังนั้นข้อเรียกร้องที่เจนและญาติของผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ตอนนี้คงมีความรู้สึกครุกรุ่นอยู่ในใจว่าทำไมผู้ลี้ภัยคนอื่นไม่ได้กลับบ้าน และทำไมผู้ลี้ภัยคนอื่นอาจจะกลับมาโดยในลักษณะที่เป็นผู้เสียชีวิตเป็นศพผูกผ้าลอยน้ำมา2กรณีและอีก7กรณีหายสาบสูญไปเลยไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนหลายกรณีไม่มีพยานหลักฐานเลยนะคะแต่กรณีวันเฉลิมเนี่ยมี ลักษณะของการเก็บพยานหลักฐานที่แตกต่างจากคดีอื่นๆและ มีความผูกพันกับประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลขณะนี้ด้วยอะค่ะเราก็รู้สึกว่าความสำคัญของเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การที่พี่สาวหรือญาติตามหาน้องชายเท่านั้นแต่มันเกือบจะกลายเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วที่อาจจะทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศรู้สึกไม่ปลอดภัยค่ะ
ครับงั้นเราก็ได้เห็นว่าไอ้เรื่องสิ่งที่เราตามหามา4ปีแม้ว่าวันนี้จะมีคำตอบในพื้นที่ของ UN แต่ว่ากลายเป็นว่าไม่เข้าข่ายความผิดตามสนธิสัญญาเพราะว่าไม่ใช่การกระทำโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่สิ่งที่เราต้องการจะเรียกร้องหลังจากนี้ครับในฐานะที่เราเป็นญาติเป็น นักสิทธิมนุษยชนที่เคลื่อนไหวเรื่องนี้เราอยากเห็นอะไรจากทางการกัมพูชาหรือทางการไทยต่อเรื่องนี้ครับ
ส่วนตัวของเราในงานด้านกฎหมายและงานด้านสิทธิมนุษยชนนะคะเราอยากให้ญาติและผู้เสียหายจากการบังคับให้สูญหายอะค่ะได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานประการหนึ่งที่สำคัญก็คือสิทธิที่จะรู้ความจริง สรุปว่า เมื่อตัวแทนระดับสูงของรัฐบาลมาบอก UN ว่า เจ้าหน้าที่กัมพูชาไม่ได้ทำนะ เราไม่ได้ละเมิดอนุสัญญาฉบับนี้นะ เราไม่ได้กระทำให้มีบุคคลสูญหายโดยตัวเราเองในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐกัมพูชานะ ดังนั้นกรณีที่เกิดขึ้นกับวันเฉลิมเมื่อคุณสามารถสืบสวนสอบสวนจนรู้แล้วว่าเป็นการกระทำของคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐของกัมพูชา ดังนั้นเราเชื่อว่าเขามีข้อมูลเพียงพอที่จะระบุว่าใครเป็นคนทำสิไม่งั้นเขาจะระบุได้ไงว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่กัมพูชา แล้วเขาก็ยังบอกกับ UN ด้วยนะคะในการแถลงเมื่อวานบอกว่าการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาคดีวันเฉลิมเป็นความลับ ซึ่งหลักการนี้มันขัดกับหลักการการเข้าไปมีส่วนร่วมกับการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนกับระบบ UN อย่างสิ้นเชิงคือการเข้าไปมีส่วนร่วมในการเข้าไปรายงานสถานการณ์สิทธิ์เข้าไป มีบทสนทนากับผู้แทนพิเศษหรือบทสนทนากับคณะกรรมการเนี่ยมันคือการส่งเสริมงานด้านสิทธิมนุษยชนดังนั้นคุณจะมาบอกว่าคุณได้สืบสวนสอบสวนแล้วไม่พบว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ใช่การอุ้มหาย แต่มันเป็นความลับอย่างเงี้ยกรรมการก็คงไม่ยอมที่จะให้คุณปล่อยผ่านเนาะ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนปัจจุบันก็กรรมการก็ยังซัก รัฐบาลกัมพูชาอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะหาทางสรุปให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าถ้าถูกตรวจสอบโดย UN แล้วเนี่ยคุณจะต้องมีคำตอบแล้วถ้าไม่มีคำตอบเขาก็จะมีวิธีไต่ถามสอบถามอยู่ตลอดอะค่ะอันนี้ก็เลยอยากจะยืนยันว่าเราอยากได้สิทธิในการรู้ความจริง ก่อนที่จะดำเนินการกระบวนการทางอาญาเพื่อนำคนผิดมาลงโทษเนี่ยเราอยากรู้ความจริงแล้วถ้ายิ่งว่ารู้แล้วเนี่ย ว่าเกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชา กลไกเยียวยาเท่าที่จะมีที่กัมพูชาก็ต้องเอื้อให้ญาติได้รับการเยียวยา หรือแม้แต่กระทั่งฝั่งไทยนะคะ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคนของคุณเนี่ยถูกกระทำโดยบุคคลอื่นให้เสียชีวิตหรือให้หายไป แล้วการสืบสวนสอบสวนมันยังติดขัดอยู่คุณก็ต้องดำเนินการเพื่อช่วยเหลือให้เกิดการสืบสวนสอบสวนและนำข้อมูลที่เขาเรียกว่าความลับของทางกัมพูชาเนี่ยเอามาเปิดเผยให้ญาติฐานะที่เป็นคนไทยให้ได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ คนที่เขารักอะค่ะ
ครับด้านพี่เจนล่ะครับ พี่สาวของคุณวันเฉลิมอยากเรียกร้องอะไรถึงรัฐบาลกัมพูชาหรือรัฐบาลไทยกับเรื่องนี้ครับ
ก็ มันจะครบรอบ4 ปีแล้วเนาะ หลังจากที่ได้ฟังเมื่อวานนี้กับวันนี้เรามีความรู้สึกว่า เรารอมานานมากนะกับการที่เขาจะกล้าออกมายอมรับว่า วันเฉลิมอะหายไปจากที่นั่นจริง แล้วเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจริงที่กัมพูชาแต่ตอนนี้นะคะ กัมพูชายอมรับไปแต่รัฐบาลไทยอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าแนวทางของรัฐบาลไทยอะ กับสิ่งที่พี่จะได้ยินเดี๋ยวพี่จะไปทวงถามแต่เราไม่รู้นะคะว่ารัฐบาลไทยจะพูดยังไงทั้งที่รัฐบาลกัมพูชายอมรับแล้ว ก็ อยากจะให้รัฐบาลไทยอะ ออกมาแสดงตัวนะคะแล้วก็ในฐานะที่พี่หน่อยพูดอะวันเฉลิมก็คือคนไทยหลังจากนี้รัฐบาลไทยจะทำอะไรจะมีแนวทางยังไงกับการดำเนินคดีในเรื่องของวันเฉลิมแบบไหนและการกระทำที่มันเป็นรูปธรรม นะคะตลอดระยะเวลา4 ปีที่ผ่านมาพี่ไม่ได้อะไรเลยจากรัฐบาลไทยห่ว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 ยนะคะขอใช้คำว่าห่วยห่วยสอง รัฐบาลนะเปลี่ยนถ่ายมากับรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยก็ยังห่วยเหมือนเดิมแบบการทวงถามความยุติธรรม และพี่ก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นความชอบธรรมของพี่ที่พี่จะไปทวงถามกับรัฐบาลไทยก็คือรัฐบาลเพื่อไทย นะคะหลังจากนี้เราจะเดินหน้าทวงถามความยุติธรรมแล้วค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าเรารอเวลามา4 ปีแล้วจะ4 ปีละก็ดีใจนะคะที่รัฐบาลกัมพูชากล้ายอมรับกับทาง UN และนานาชาติ แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเคเรายังมีความหวังกับการทวงถามความยุติธรรมมันไม่ใช่เฉพาะคดี
อืม
พี่เนาะ ซึ่งเราดีใจในคดีของเราแต่ อีก8 รายล่ะ
อืม
เขายังไม่มีอะไรเลยอันนี้เราก็จะเดินหน้าทวงถามต่อไปนะคะเราไม่อยากให้ มันได้รับความชอบธรรมเฉพาะคดีเรามันยังมีอีกหลายคดีที่ไม่ได้รับความชอบธรรม นะคะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะรัฐบาลนี้นะคะก็จะดีใจมากเดี๋ยวจะ ฝากตรงนี้ด้วยนะคะถ้าคุณรัฐบาลไทยนะคะไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือใครที่ดูแลด้านนี้นะโดยเฉพาะรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องนะคะเราจะเข้าไปพบคุณนะคะแล้วคุณก็ต้องให้การต้อนรับเราและก็ต้องพูดคุยกับเราด้วยในฐานะที่เราเป็นประชาชนคุณอย่าหลีกหนีเราเลยค่ะเพราะว่าที่เบื่อมากกับการที่เขาเล่นลิงชิงบอลกันมานานและ4 ปีแล้วเลิกเล่นลิงชิงบอลได้แล้วค่ะหลังจากนี้เราก็จะไปทวงถามนะคะทุกที่นะคะนั่นแหละค่ะที่เราวางแผนจะทำนะคะ
ขอเสริมได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ค่ะเรามีการทวงถามบทบาทของรัฐบาลไทยโดยการไปยื่นคำร้องใหม่เนาะพอดีเรื่องคนหายเนี่ยมันจะมีลักษณะของเป็นข้อหาใหม่แล้วก็เป็นเรื่องของความผิดต่อเนื่องซึ่งมันสามารถที่จะหยิบยก
โอเค
เคสที่เกิดขึ้นก่อนพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยขึ้นมาสืบสวนสอบสวนใหม่ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเราก็เห็นความพยายามของสำนักงานอัยการสูงสุดอยู่นะแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นรัฐบาลใหม่เนี่ยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่ดูเหมือนว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการสืบค้นคดีละเมิดสิทธิ์ในอดีตของรัฐบาลประยุทธ์ให้กับประชาชนอย่างจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ กลับไปอยู่ในโหมดเดิมก็คือค่อนข้างที่จะเพิกเฉยแล้วก็ไม่มีการเรียกไปสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เรากลับไปหาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะด้วยเจตจำนงทางการเมืองที่เรายังมีความคาดหวังอยู่ว่ารัฐบาลเพื่อไทยน่าจะต้องมารับผิดชอบเยียวยานักสู้ประชาธิปไตยที่เคยสวมเสื้อแดงแล้วก็เคยทำหน้าที่ในการเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณทักษิณทำหน้าที่เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ปี 53 และคนที่หนีออกไปในห้วงปี 57 ก็ยังหนีอยู่ก็มีนะคะหลายคนก็ไม่มีโอกาสได้กลับบ้านเพราะในห้วงเวลานั้นก็มีหมายจับมีอะไรที่อาจจะไม่มีความเป็นธรรมกับเขาหรือไม่มีโอกาสที่จะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาดังนั้นการหนีไปคือเป็นหนทางเดียวที่เขาทำแต่การจะกลับมาโดยรัฐบาลแบบนี้ก็มีความยากลำบากนะคะแล้วก็มีหนำซ้ำเรายังมีชาวกัมพูชาซึ่งเป็นคำถามที่เกิดขึ้นกับระบบ UN ด้วยนะคะมีชาวกัมพูชาที่ถูกไล่ตามมาจากกัมพูชามาจับกุมที่ประเทศไทยแล้วมีประสงค์ที่จะส่งกลับไปเป็นผู้ร้ายข้ามแดนที่ฝั่งกัมพูชาโดยไม่สมัครใจอีกด้วยนะคะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มันพิสูจน์มาระยะหนึ่ง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยและประเทศกัมพูชาไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยของนักสิทธิมนุษยชนและนักเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะ
เดี๋ยวอันจะมีอีกสักคำถามหนึ่งที่จะทิ้งท้ายเป็นคำถามที่จะไม่ถามคงไม่ได้นะครับเพราะว่าข่าวล่าสุดเนี่ย ทั้งเรื่องของการที่คุณทักษิณนะซึ่งเราต้องยอมรับกันว่าคุณทักษิณมีความสัมพันธ์อันดีกับทางการกัมพูชาตั้งแต่สมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับแล้วเราก็เห็นการไปเยี่ยมเยียน ถึงกัมพูชาของคุณทักษิณก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้คุณทักษิณออกมาจาก โรงพยาบาลตำรวจด้วยการพักโทษแล้วนะครับผมแล้วก็มาอยู่ที่บ้านจานสองล่าล่าสุดเนี่ยวันนี้มีกระแสข่าวทั้งวันเลยว่าวันพรุ่งนี้สมเด็จฮุนเซนซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจะเดินทางมาเยี่ยมคุณทักษิณซึ่งเป็นข่าวรายงานไม่ได้เป็นการ confirm แต่ว่าเมื่อไม่เวลาไม่นานมานี้ไม่ถึงชั่วโมงนี้นะครับคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพิ่งให้สัมภาษณ์นักข่าวเพื่อยืนยันเรื่องนี้ว่าวันพรุ่งนี้สมเด็จฮุนเซนจะเดินทางมาพบคุณทักษิณเป็นการส่วนตัวจริงๆที่บ้านจานสองล่าเพื่อมาทานข้าวเที่ยงเป็นการส่วนตัวแล้วก็เป็นการติดต่อโดยตรงระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณด้วยอันนี้
อืม
ทั้งสองคนอยากจะบอกอะไรอย่างเช่น สิตานัน ที่บอกว่าน้องชายก็คือคุณวันเฉลิมเนี่ยเป็นหนึ่งใน ผู้สนับสนุนหรือเคยทำงานกับพรรคเพื่อไทยด้วยแล้ววันพรุ่งนี้คุณสมเด็จฮุนเซนก็จะเดินทางมาพบคุณทักษิณด้วยเนี่ยอยากบอกอะไรกับทั้งคู่ทั้งเขาทั้งสองคนบ้างครับ
ก็ดีใจนะคะที่ นายกทักษิณอดีตนายกทักษิณและก็เป็นนักโทษชายนะคะที่ได้รับการพักโทษแล้วก็ได้รับการพักโทษแค่ไม่กี่วันสมเด็จฮุนเซนก็มา พี่มีความรู้สึกว่า ทำไม พวกเขาทำงานได้รวดเร็วมากแต่ในกรณีของวันเฉลิม หายไป4 ปี ก็เพิ่งมีคำตอบวันนี้เหมือนกันนะคะ ช่าง เรียกว่าอะไรล่ะมันช่างแตกต่างกันเราฟ้ากับเหวเนาะ คดีคนหาย4 ปีถึงจะได้คำตอบ
อืม
อ่ะ แต่ของนายกทักษิณ พักโทษกี่วันนะตั้งแต่วันอาทิตย์ใช่ไหม เร็วมากกับวันพุธที่เขาจะมาไม่กี่วันเอง ใช่ไหมคะเรามีความรู้สึกมันแตกต่างกันมากเลยเราฟ้ากับเหวเลยว่าประชาชนกับนักโทษชายทักษิณเนี่ยมันช่างแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันช่างเทวดาจริงๆนะคะก็พี่มีความรู้สึกว่าพรุ่งนี้ก็เห็นทุกคนให้ความสำคัญกับนายกทักษิณแล้วก็ฮุนเซนพี่ก็อาจจะไป ร่วมแสดงความยินดีกับเขาด้วยนะคะที่บ้านจันทร์สองล่าก็เขาไปกันกี่โมงเดี๋ยวพี่ก็หาเวลาไปด้วยอะค่ะก็คิดถึงเขาทั้งสองคนนะทั้งที่ไม่เคยรู้จักก็อยากไปแสดงความยินดีกับเขาทั้งสองคนอะค่ะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็เดี๋ยวจะไปที่หน้าบ้านจันทร์สองล่าค่ะ
อยากให้เขาคุยกันเรื่องช่วยกัน หาคำตอบเรื่องน้องชายของพี่เจนไหมครับ
เจนจริงๆเราเคยยื่นหนังสือแล้วเนาะเดี๋ยวขอเพิ่มเติมที่เจนนิดนึงก็คือว่าตอนที่นายกเศรษฐาเดินทางไปประเทศกัมพูชาไม่นานหลังจากที่ได้รับตำแหน่งอะค่ะ
เรื่องนี้ที่พูด ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
ถ้าวันนั้นจำได้ก็จะมีพี่แยมเนี่ยที่ติดตามเราไป ด้วยนะคะในเรื่องการยื่นหนังสือให้คุณเศรษฐาเนี่ยนำข้อร้องเรียนของคุณเจนเนี่ยไปบอกกับนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเข้าใจว่าตอนนั้นน่าจะยังเป็นฮุนเซนอยู่นะเพราะเพิ่งเปลี่ยนไม่ใช่นะไม่แน่ใจเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่ได้พบเศรษฐานะคะเราก็มีหนังสือร้องเรียนไปเลยบอกขอให้ช่วยประสานความร่วมมือเรื่องการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับการหายไปของนายวันเฉลิมนะคะ แต่เราก็ไม่ได้รับคำตอบจากเศรษฐาทั้งที่รู้จากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ว่าจดหมายถึงมือก่อนเดินทางไปกัมพูชาแน่นอนครับพี่เจนครับคุณเจนเราทราบชัดเจนว่าตอนนั้นน่ะจดหมายไปถึงคุณเศรษฐาแต่ในบทสนทนาที่เผยแพร่ต่อสาธารณะมาเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าเขาได้พูดถึงเรื่องนี้กันต่อกันในฐานะผู้นำประเทศเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายบริบทที่มีการไปงานแต่งงานการงานเลี้ยงต้อนรับอะไรกันนะคะก็จะเห็น ผู้นำระดับสูง เช่นทักษิณไปกัมพูชาก็กอด กันกับฮุนเซนข้างๆก็จะมีบุคคลที่เราเชื่อว่าเขารับรู้เรื่องการหายตัวไปของวันเฉลิมด้วยซึ่งเป็นข้าราชการระดับสูงของประเทศกัมพูชาด้วยใกล้ชิดและรู้จักและอยู่อาจจะอยู่ในเหตุการณ์ใกล้ชิดกับเวลาเกิดเหตุด้วยซ้ำนะคะก็มีหลายเรื่องที่เราอยากมีพลังวิเศษอะค่ะในการไปดำเนินการ สืบสวนสอบสวนและทำให้มันเป็นจริงอย่างเช่น เราอาจจะเชิญท่านใดท่านหนึ่งเป็นพยานในคดีก็ได้นะ ถ้าเขาไม่ได้กระทำความผิดหรือไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำผิดแต่ถ้าเขาเป็นผู้นำระดับสูงเนี่ยเราก็อาจจะ เชิญเขาเรียกอะไรใช้อำนาจ เชิญมาเป็นพยานในคดี ในบทรีบทของประเทศไทยได้อันนี้คือความร่วมมือทางอาญาซึ่งควรจะเกิดขึ้นตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่เกิดขึ้น เราก็อยากจะเรียกร้องตรงนี้ค่ะว่าขอให้ทั้งผู้นำทั้งสองคนที่เป็นมิตรต่อกันเนี่ยแสดงความจริงใจต่อพลเมืองของตนนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีอุ้มหายเป็นกรณีที่องค์การระหว่างประเทศ UN ให้ความสนใจและมันไม่ใช่แค่เคสวันเฉลิมต้องบอกกับเพื่อนคนไทยใน The Reporter ค่ะกรณีการแลกเปลี่ยนนักโทษการจับกุมบุคคล แล้วส่งกลับไปประเทศที่ หน่วยงานรัฐต้องการโดยขัดขืนโดยที่เป็นการกดขี่เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทั้งที่เป็นข่าวและไม่เป็นข่าว ดังนั้นกรณีวันเฉลิมก็ขอบคุณครอบครัวที่แบบลุกขึ้นมายืนหยัดแล้วก็ทำให้เคสนี้เป็นกรณีตัวอย่างว่าเราจะต้องติดตามดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการให้ถึงที่สุดเพื่อยุติสิ่งที่เราเรียกว่า transnational repression นะคะคือการกดขี่การติดตามจับกุมข้ามชาติอะค่ะซึ่งมันเกิดขึ้นอยู่และเราก็ได้ยินทางกัมพูชาบอกด้วยนะว่าเขากำลังแสวงหาความร่วมมือกันทั้งอาเซียนในการทำเรื่องนี้ซึ่งเราก็ค่อนข้างหวาดกลัวพร้อมๆกับที่คณะกรรมการ UN ก็หวาดกลัวว่าความร่วมมือนี้มันคืออะไรหรือ จะร่วมมือกันส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันทั้งอาเซียนเลยเหรอก็เป็นคำถามที่ตอนนี้กำลังถกเถียงกันอยู่ในเวที UN นะคะก็ ขอบคุณที่นำเสนอเรื่องนี้เพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่เป็นนักสิทธิมนุษยชน คนต่อสู้ด้านประชาธิปไตยในภูมิภาคนี้จริงๆค่ะว่าเราหนีข้ามประเทศมาได้แล้วแต่เราก็ยังไม่ปลอดภัยค่ะ
ครับสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้สองคนนี้เขาเจอกันแน่นอนนะระหว่างคุณ
เดี๋ยวพี่ขอเสริมคุณ
อ่ะครับ
พี่ใช่ไหม ฮัลโหลพี่ขอเสริมคุณพรเพ็ญพี่หน่อยที่ว่าตอนนั้นที่เราไปทำเนียบรัฐบาลนะคะที่เราไปยื่นหนังสือให้คุณสมคิดเชื้อคงนะคะแล้วคุณสมคิดบอกว่าจะยื่นให้ถึงมือของนายกเศรษฐาแต่ว่า วันนั้นพี่ได้ข่าวว่านาย รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศคุณปานปีนะคะมาบอกว่า หนังสือฉบับนั้นน่ะรู้สึกว่าจะไม่ได้ยื่นหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกว่าไม่มีเคสวันเฉลิมหายไปจากกัมพูชา ถ้าไปย้อนดูนะ
อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคนพูดนะคะ ก็นี่แหละค่ะก็เลยไม่ทราบว่านายกรัฐมนตรีปานปีเพิ่งมารับตำแหน่งไม่เคยทราบข่าววันเฉลิมเลยเหรออันนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าทำไมเขาปฏิเสธอย่างนั้นนะคะคิดว่าหนังสือเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขายื่น หรือไม่ยื่นแต่คิดว่าไม่ยื่นนะคะเพราะว่าปานปีบอกว่า ไม่มีวันเฉลิมหายไปจากที่กัมพูชาคือเขาไม่รู้จักเคสนี้อะค่ะ สิ่งที่ได้ยินออกมาตอนนั้นนะที่ปานปีออกมาสัมภาษณ์ ค่ะ
โอเคได้ครับงั้นเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราน่าจะได้เจอพี่เจนที่หน้าบ้านจันทร์ส่องหล้าเพราะว่า
ค่ะ
ทั้งสองคนเขาน่าจะได้พบกันที่นั่นนะครับแล้วก็นี่คือข้อความที่วันนี้ทั้งสองท่านก็อยากจะสื่อสารโดยตรงถึงทั้งทางรัฐบาลไทยและกัมพูชากับเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าหลังจากนี้เราคงเห็นความคืบหน้าที่จะมาจากทั้งสองประเทศนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำตอบแล้วก็สิทธิ์อย่างที่พี่หน่อยย้ำว่าสิทธิ์ของญาติที่จะได้รู้ข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะครับในโอกาสที่ใกล้จะครบ4ปีของการหายตัวไปแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณ The Reporter นะคะ
ครับวันนี้ ครับขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ครับขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ